พบกันอีกครั้งนะครับนักเรียนในหัวข้อ วัฒนธรรม ในภาคต่างๆของไทยนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษาจากคลิปวิดีโอนะครับ
วัฒนธรรมในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ประเทศไทยมีขนาดใหญ่ มีสภาพภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่างออกไปตามภูมิภาค จังหวัด และอำเภอต่างๆ คนในแต่ละพื้นที่ได้สร้างวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ ทั้งด้านอาหาร เครื่องแต่งกาย ศิลปะ ศาสนา รวมไปถึงลัทธิความเชื่อ ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมพื้นบ้าน หนึ่ง วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคเหนือ เป็นวัฒนธรรมที่มีความเฉพาะตัว โดยเฉพาะวัฒนธรรมของชาวล้านนา ที่ยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีของพระพุทธศาสนา ที่แสดงออกถึงความเป็นมิตรไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการสืบทอดปฏิบัติต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนานจนถึงปัจจุบัน ด้านอาหาร ได้แก่ ประเพณีเลี้ยงข้าวแลงขันโตก หรือกินข้าวแลงขันโตก เป็นประเพณีของชาวล้านนา มีกับข้าวของชาวเหนือมากมาย เช่น แกงฮังเล แกงอ่อน แกงแค ไส้อั่ว น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู เป็นต้น ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ ได้แก่ การทำบุญตานก๋วยสลาก หรือทำบุญสลากพัด เป็นการทำบุญถวายสิ่งของให้พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงว่าเป็นพระรูปใด การทำบุญตานก๋วนสลากหรือบุญสลากพัด มีคติสอนใจให้คนในสังคมรู้จักรักใคร่และสามัคคีกัน สอง วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคกลาง ส่วนใหญ่เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา แต่มีลักษณะที่แตกต่างออกไป เนื่องจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ สภาพสังคม และค่านิยมในท้องถิ่น ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ ได้แก่ การรับโยนบัว มีขึ้นที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนมัสการหลวงพ่อขึ้นเรือแล่นไปให้ชาวบ้านได้นมัสการ ชาวบ้านจะพากันมาคอยนมัสการอยู่ริมคลองและเด็ดดอกบัวริมน้ำโยนเบาๆขึ้นไปบนเรือของหลวงพ่อ ต่อมางานรับโยนบัวจึงกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ด้านการเกษตรได้แก่ ประเพณีเพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระแม่โพสพที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ท้องนา ชาวนาเชื่อกันว่าประเพณีนี้จะทำให้ข้าวออกรวงมาก สาม วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวอีสานดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย มีโครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ บนพื้นฐานประวัติศาสตร์อันยาวนาน วัฒนธรรมต่างๆของภาคอีสานเป็นการนำเอาแนวคิด ความศรัทธา และความเชื่อที่ได้สั่งสมและสืบทอดเป็นมรดกติดต่อกันมา ด้านอาหาร ชาวอีสานนิยมปลูกผักพื้นบ้านกินกันเอง และหาได้ตามธรรมชาติตามฤดูกาล โดยผักที่นิยมนำมาทำอาหาร คือ ผักขะแยง ผักหวานป่า ใบย่านาง ผักเสี้ยน ผักปลัง หน่อไม้ เห็ดชนิดต่างๆ และบางชนิดยังเป็นสมุนไพรใช้รักษาอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วย ด้านศาสนาและความเชื่อ บุญบั้งไฟเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน นิยมทำในงานเทศกาลเดือนห้าฟ้าหก ประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ในช่วงนี้ชาวนาจะเตรียมไถนาจึงขอให้ฝนตก จากความเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับและเทวดา หรือพญาแถนที่อยู่บนสวรรค์ สามารถบันดาลให้ฝนตกฟ้าร้องได้ จึงมีการจัดพิธีบูชาพญาแถนทุกปี ด้วยการทำบุญบั้งไฟ วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ ภาคใต้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน เป็นแหล่งรับอารยธรรมจากพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาอิสลาม ซึ่งได้หล่อหลอมเข้ากับความเชื่อดั้งเดิม ก่อให้เกิดการบูรณาการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ ด้านอาหารได้แก่ประเพณีกินผัก เทศกาลกินเจของชาวภูเก็ต นิยมกินอาหารที่ทำจากผักเช่นเดียวกับภาคอื่นๆ ซึ่งล้วนแต่มีสรรพคุณด้านสมุนไพร เป็นยาป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดี ด้านศาสนาและความเชื่อได้แก่ประเพณีสารทเดือนสิบ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง ด้านศิลปะการแสดงได้แก่การรำโนรา การรำโนราเป็นศิลปะพื้นบ้านที่เก่าแก่ของภาคใต้ ซึ่งนอกจากจะแสดงเพื่อความบันเทิงแล้ว ยังแสดงเพื่อประกอบพิธีกรรมที่เรียกว่า โนราโรงครู หรือโนราลงครูอีกด้วย พิธีกรรมนี้มีจุดมุ่งหมายในการจัดเพื่อไหว้ครู อันเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อครู เพื่อทำพิธีแก้บน เพื่อทำพิธียอมรับเป็นศิลปินโนราคนใหม่ และเพื่อประกอบพิธีเบ็ดเตล็ดต่างๆ
จบไปแล้วนะครับในหัวข้อวัฒนธรรมในภาคต่างๆของไทยนะครับ ต่อไปผมมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็บันทึกภาพลงในรายชั้นเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ